สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ madutarot การทำนายนี้หากถูกใจตรงก็ขอให้น้อมรับเอาไว้ หากไม่ถูกใจไม่ตรงใจก็ไม่ต้องน้อมรับนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส ฝากติดตาม madutarot ทั้งช่องทาง TikTok แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ มาดูไพ่ทำนายชาวลัคนาราศีกุม หรือว่าราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้กันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดือนมีนาคมนี้นะ ใบแรกครับ ได้ไพ่ ราชาไม้นะครับ ใบที่2ได้ไพ่8ดาบ นะครับ ใบที่3ได้ The Moon นะครับเป็นไพ่เมเจอร์นะครับโผล่มาหนึ่งนะแล้วก็ใบที่4ครับได้6ถ้วยนะฮะสำหรับชาว ลัคนาราศีกุมนะ ถ่ายไปต่อเนื่องเริ่มงงลัคนาราศีอันนี้กุมนะครับชาวกุมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับชาวกุมเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับไพ่เดือนมีนาคมเนี่ยท่านได้ไพ่ราชาไม้นะครับมีโอกาสในเรื่องของ มี2กรณีนะอย่างแรกก็คือตัวท่านเองเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นระดับเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถสูงนะครับเป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปแน่นอนนะครับหรือถ้าเป็นองค์กรเล็กๆเนี่ยอาจจะเป็นถึงระดับเจ้าของธุรกิจนะครับหรืออีกมุมนึงเนี่ยตัวท่านเองเนี่ย จะมีโอกาสในเรื่องของการก้าวไปสู่ภาวะผู้นำในกิจการการงานของตัวท่านเองนะครับโบยบินขึ้นไปเจอแสงอาทิตย์ละโบยบินขึ้นสูงละนะครับก็ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นะมันเหมือนกับว่าวาระของมันอาจจะ หมุนเวียนมาให้ท่านที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปสู่ระดับหัวหน้างานได้นะแต่ถ้าใครยังไม่ถึงก็จะเป็นไพ่ที่ผมบอกว่าเราจะได้ทำงานร่วมกับหัวหน้านะครับมีโอกาสพบเจอคนใหญ่คนโตนะครับคนที่มีแรงบันดาลใจในการทำงานสูงแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนจริงจังมากนะครับ ต่อมาครับ ถ้ามีไพ่8ดาบนะครับไพ่แบบ8ดาบตรงนี้เหมือนกับว่าตัวท่านเองจะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกจำกัดนะครับจำกัดดาบปักปักปักล้อมรอบเลยนะครับคิดจะทำอะไรคิดจะขยับไปไหนเนี่ยก็ลำบากนะครับมันอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องของภาวะการทำงานของชาวกุมเนี่ย จะอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเมื่อก่อนเราชิวๆสบายๆเนี่ยเดือนนี้จะเริ่มมีกรอบ มีระเบียบมีอะไรมา วางให้เราอะว่าสมมุตินะจากเดิมทำงานแบบเนี้ย1 2 3 4เราชิวๆตอนนี้จะเริ่มมีดีไม่ดีก็จะเป็นหัวหน้าคนนี้แหละนะครับมาวางกรอบให้เรานะครับหรือตัวท่านเองเนี่ยพอขยับขึ้นไปตำแหน่งหัวหน้างานเนี่ยก็จะต้องอยู่ในกรอบหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้สึกอึดอัดบ้างนะครับรู้สึกอึดอัดบ้างรู้สึกแบบ เอ๊ะอยากจะทำอะไรมันอารมณ์เหมือน เอางี้แล้วกันท่านนึกถึงนะเหมือนเด็กเรียนจบใหม่แล้วก็เข้าไปสู่โลกวัยทำงานความอิสระเสรีความสนุกสนานบันเทิงมันลดลงแต่ความรับผิดชอบการทำงานในกรอบอะไรก็ต้องมีมากขึ้นนะครับงานของท่านในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะถูกวางกรอบถูกจำกัดกรอบหรืออาจจะถูกเตรียมประเมินอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยมีกรอบมาให้นะครับมีไพ่ The Moon นะครับ The Moon สื่อถึงความวิตกกังวลในใจนะครับความที่ว่า เกิดแต่มันเรื่องเป็นเรื่องใจเยอะนะเหมือนกับว่าพอเจออะไรแปลกๆใหม่ๆหรือกรอบแนวคิดหรือกรอบกระบวนการทำงานใหม่ๆซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยขาดอิสระจากใบที่2เนี่ยตัวท่านก็เริ่มวิตกกังวลละหรือบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นการทำงานร่วมกับเจ้านายใหม่ๆทำงานร่วมกับคนใหม่ๆแล้วเขาเป็นคนเป็นประเภทแบบ เข้มงวดอ่ะทำงานกับคนเข้มงวดเนี่ยคุณก็จะวิตกกังวลนะครับแต่ต้องยอมรับว่าบางทีจิตใจคุณอ่ะคิดมากไปนะครับ ก็ควบคุมความคิดตัวเองดีๆนะเพราะว่าได้8ดาบบางทีเราอาจจะระแวงเกินไปแล้วก็วิตกมากไปนะครับลองเปิดใจและลองรับดูความเป็นจริงนะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะเพราะมันจะทำให้ท่านเติบโตขึ้นนะครับ ใบต่อมาครับ เป็นไพ่6ถ้วยโอเคนะ6ถ้วยตรงนี้เนี่ย ท่านอาจจะรู้สึกวิตกกังวลไปเองอ่ะเหมือนที่แนะนำมาแหละเนาะบางทีเราวิตกไปเกินเหตุแล้วก็ ใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วท่านมีโอกาสจะได้พบเจอกับ มิตรภาพในการทำงานร่วมกันนะครับหรือว่าเดินทางไปพบเจอกับ เพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆเพื่อนสมัยเรียนหรือคนที่เคยทำงานด้วยกันในอดีตเนี่ยซึ่งมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับก็จะช่วยทำให้ท่านเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจนะ มีแรงใจในการทำงานมากขึ้นนะแม้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดเนี่ยแต่ท่านยังดีที่มีเพื่อนร่วมงานนะมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมีคนสนับสนุนรอบข้างที่ดีคอยเติมเต็มกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับรวมไปถึงบางท่านเนี่ยในการทำงานต่างๆเหล่านี้อาจจะเดินทางไปพบเจอคนถูกใจนะครับคำว่าคนถูกใจในที่นี้ก็ มองเป็นเรื่องของมิตรภาพแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งไปมองเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบชู้สาวนะเป็นเรื่องของมิตรภาพที่จะเติมเต็มให้เรามีความสุขนะครับเอาเรียกได้ว่าการงานแม้จะอึดอัดบ้างแต่ก็มีผลสะท้อนในเรื่องของการพัฒนาตนเองแล้วก็ความก้าวหน้าในชีวิตกับชาวกุมนะชาวกุม เครียดขึ้นนะครับเครียดขึ้นแต่ว่าสบายใจกับการทำงานร่วมทีมกับคนรู้จักนะอาจจะมีปัญหากับเจ้านายเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่ ระดับเดียวกันหรือระดับล่างเนี่ยโอเคนะ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ลองติดต่อไปกับที่เก่าๆครับที่เรียนมาหรือที่ที่เราเคยมีสัมพันธ์ดีๆด้วยนะครับหรือทำ สินค้าหรือบริการเกี่ยวกับเด็กๆนะครับเกี่ยวกับเด็กๆเกี่ยวกับวัยรุ่นก็ได้นะวัยรุ่นที่ยังไม่โตมากก็พอไหวอยู่นะหรืองานทางด้านศิลปะก็ได้นะ The Moon ก็เป็นงานเกี่ยวกับศิลปะดนตรีความบันเทิงก็ได้นะ นะครับส่วนเรื่องของการเงิน ไพ่เหรียญรอบนี้ไม่มีขึ้นชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยการเงินผมขอทายในเรื่องของ ความ เรียกว่า ความระมัดระวังละกันนะครับระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการใช้จ่ายการเงินนะฮะเพราะว่าสถานะการเงินของท่านเนี่ยแม้ว่ามันจะมีเรื่องของความเสถียรภาพมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแต่รอบนี้มันอาจจะมีสาเหตุหรือมีเรื่องราวที่จะทำให้ภาวะการเงินของท่านเนี่ยมีการพลิกผันไปได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเจ็บป่วยนะครับการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะครับดูแล้วมันอาจจะไม่ใช่ความเจ็บป่วยที่เกิดจาก อุบัติเหตุนะอาจจะเป็นความเจ็บป่วยเกี่ยวกับภาวะความเครียดความวิตกกังวลนะครับหรือมีค่าใช้จ่ายดูแลที่คน ชาวกุมภ์ที่มีลูกเนี่ยก็ต้องดูแลนิดนึงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของลูกหลานบุตรบริวารก็ได้แต่ถ้าเป็นตัวชาวกุมภ์เองตัวท่านเองเนี่ยน่าจะเป็นภาวะเรื่องของความเครียดหรือโรคที่มันเกี่ยวกับความเครียดครับเช่นปวดหัวนะครับหรือว่าโรคกระเพาะอาหารอะไรเงี้ยก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับมีการใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ การทำธุรกิจเสริมหรือหารายได้เสริมรอบนี้เนี่ย ถ้าทำก็อย่างที่บอกนะครับลองไปทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับเด็กและบริวารแล้วก็ เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับความบันเทิงก็พอได้นะครับไม่หวือหวาพอได้ไม่โดดเด่นมากนักโชคลาภยังไม่มีนะครับเน้นไปที่การลงมือทำงานหาเงินหากำไรดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นดวงของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนมีนาคมนี้ครับสวัสดีครับ